จ้ามื้อนี้ก็สิมารีวิวครีมกันแดดนางฟ้าเนาะก็ใช้เองขายเองจ้ะอันสภาพหน้าก็เป็นจั่งซี้ล่ะมันก็สิเป็นสิวมันแพ้ครีมหยังบุมันบ่แม่นแพ้ครีมมันแพ้น้ำก็ใช้มาโดนแล้วก็สิลองทามาแล้วเบิ่งข้างก็สิเปรียบเทียบกันมันมื่นคักให้เดะนี่มันมื่นคักอีหลีครีมอันนี้นะกันน้ำกันแดดกันน้ำได้100%เลยเบิ่งเด้อโอ้ย น้องเอ้ยอันนี้ก็ข้างที่ทากับข้างบ่ทามันสิบ่มนอกโลกเด้มันสิบ่วอกนำมันก็จะขาวเนียนเลยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยบ่ต้องทาครีมตัวอื่นทับทาแต่อันนี้แล้วก็แล้วแต่งหน้าได้พร้อมแต่งหน้าก็บ่เป็นคราบบ่เป็นขวยบ่มนบ่วอกเบิ่งข้างนี้สิเป็นข้างที่ทากับข้างบ่ทามันก็สิเนียนแล้วก็ขาวก็สิทาหมดหน้าเด้อสรรพคุณมันหลายอย่างให้เดะอันนี้นะมันดีคักครีมนางฟ้าน่ะก็อยากสิให้ใช้ล่ะ170 บาทหนึ่งอย่าแพงเงินเป็นตัวแทนจำหน่ายก็รวยไปหน้าเปิดบิลแค่900ได้10กระปุกได้ครีมไปขาย10กระปุกแล้วได้เงินนั่นได้กำไรอีก800 บาทขายได้1,700กำไร800คันบ่ขายก็บ่รวยคันอยากรวยก็ฟ้าวมาขายเปิดบิล10กระปุกได้บัตรตัวแทนจำหน่ายนำออกบัตรตัวแทนให้พร้อมหั้งใช้เองหั้งขาวหั้งงามไปหน้าหั้งใช้หั้งเป็นนางฟ้าเด้อจ้ะเด้อสิเบาก็สิทาหมดหน้าเนาะคันทาข้างเดียวแล้วจะออกจากบ้านเขาก็ว่าเอาอีนี่คือหน้าขาวข้างเดียวเขาสิว่าอีนี่เป็นบ้าก็บ่เอาเดี๋ยวว่าย้านคนว่าให้อย่าทาแต่หน้าเด้อทาคอนำเดี๋ยวมันสิหน้าดำคอหน้าขาวคอดำเดี๋ยวเว้าผิดย้านบ่ได้แววนี่เนาะมันก็สิกลมกลืนกันเดี๋ยวแป๊บนึงจักหน่อยแหน่ นี่หน้าก็สิเนียนทาแป้งหยังเข้าก็สิเข้ากันหมดเลยบ่ต้องลูบโดนลูบแป๊บเดียวก็ไปกันน้ำได้ยามเหงื่อเราออกจั่งซี้ปกติเราใช้ครีมตัวอื่นมันสิอันนั้นแม่นบ่มันสิเป็นคราบเหงื่อแต่ว่าอันนี้บ่เป็นจ้าอันนี้น่ะขาวเลยมันก็สิควบคุมความมันในหมดมื้อเจ้าบ่ทาแป้งหมดมื้อเจ้าหน้าเจ้าก็ขาวคือเก่าบ่ดำเจ้าก็จะขาวอยู่หมดมื้อล่ะเจ้าบ่ทาแป้งเจ้าก็บ่ต้องทาหน้าก็บ่มันพร้อม แถมเหงื่อออกติเจ้าบ่ต้องห่วงว่าสิย้านมันหน้าเป็นคราบเป็นวอกเป็นด่างจั่งซั้นจั่งซี้ เจ้าบ่ต้องย้าน อันสงกรานต์นี่เจ้าโอบไปหลายๆโลดครีมน่ะ เจ้าบ่ต้องโอบแป้งไปเด้อ เขาสาดน้ำแป้งเจ้าก็ออก แต่ครีมเจ้าบ่ออกดอก ออกแต่แป้งเจ้านั่นล่ะ เจ้าอย่าโอบไปหลายแป้ง เจ้าโอบแต่ครีมน่ะ นี่ 170 บาท บ่ต้องย้าน ใช้ได้โดน ได้เป็นเดือน ผู้ลางคนงกแหน่ ใช้มื้อละน้อยๆ สองมื้อใช้เทื่อ โอ้ย กะซั้นมันก็สิกันแดดอันได้อยู่ดอก มันก็จะขาวให้เพิ่นอยู่ดอก ลองซื้อไปใช้เบิ่งเด้อจ้า อยากให้ใช้นำ อยากให้ซื้อไปใช้เบิ่ง อยากให้งามนำกัน อองก็มารีวิวส่ำนี้ล่ะ สิแต่งโตไปโรงเรียนแล้วบัดทีนี้ สิไปแก้แถวต่อ ไปก่อน <laughs>